ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยซึ่งรายการของเรานั้นจะเป็นรายการที่เราจะนำเสนอในเรื่องราวของสาระธรรม ในทางพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็รายการของเราจะเป็นรายการที่จะอนุรักษ์ในเรื่องของภาษาพื้นบ้านล้านนาหรือว่ากำเมืองนะครับเราจะอู้จากันเป็นภาคภาษากำเมืองนะครับแล้วก็รายการของเรานั้นจะแบ่งช่วงสาระออกเป็นสองช่วงด้วยกันครับท่านผู้ชมครับโดยที่ช่วงแรกนั้นจะเป็นช่วงของการสนทนาปัญหาธรรมะช่วงนี้เองครับที่จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้มีส่วนร่วมในรายการนั่นก็คือให้ท่านส่งคำถามเข้ามาในรายการของเราท่านมีข้อข้องใจอะไรอย่างนะครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับการใช้ชีวิตก็สามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาในรายการของเราได้แล้วก็เราก็จะได้ไปกราบไหว้สานิมนต์ครูบาอาจารย์ผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรมได้บาเมตตาตอบคำถามเพื่อกับท่านผู้ชมที่ฝากคำถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ช่วงที่สองนั้นก็จะเป็นช่วงแอววัดก็คือเราจะพาท่านผู้ชมไปแอววัดวาอารามต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดใกล้เคียงว่าจะมีความงดงามมีศิลปะวัฒนธรรมนะเป็นจะได้พ่องเพราะฉะนั้นแล้วรายการของเราจึงมีความหลากหลายที่พร้อมจะนำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับก่อนอื่นเราก็จะเข้าสู่ช่วงรายการนะครับสนทนาปัญหาธรรมะกันก่อนนะวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์พระมหาอาวรณ์ภูริปัญโยเจ้าอาวาสศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปันเสาตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประธานในการก่อสร้างธรรมสถานม่อนพญานาคราชอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งบัดนี้ท่านพระอาจารย์ได้เมตตาอยู่กับเราแล้วนะครับกราบไหว้สาพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงสนทนาปัญหาธรรมะเช่นเคยแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลงานบุญช่วงของการเข้าพรรษาตัวเองนะครับคำถามวันนี้ก็เลยอยากจะเมตตาถามพระอาจารย์เกี่ยวกับความสำคัญ
อืม
ของวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาครับอาจารย์ครับ
อืม เจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมรายการทุกท่าน ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงกาลทาน
ครับ
แล้วก็เป็นเทศกาลแห่งการเข้าพรรษาเทศกาลแห่งการทำบุญมีประเพณีหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่วันนี้ทางท่านพิธีกรก็ได้มาถามเกี่ยวกับเรื่องของวันอาสาฬหบูชา ซึ่งวันอาสาฬหบูชานี้ก็มีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งเปิ้นฮ้องว่าเป็นวันพระสงฆ์
ครับ ครับ
เพราะว่ามีพระสงฆ์เกิดขึ้นในวันนี้
อ๋อครับ
มีความสำคัญก็จะต้องย้อนกลับเล่าไปในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็เสวยวิมุตติสุขเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้พระองค์ก็เกิดความเบื่อหน่าย เพราะเห็นว่าเออมนุษย์คนเฮานั้นมันสอนยาก
ครับ
อย่างบัดเดียวเนี่ยคนมันสอนยากบางคนก็ลวกล้ำไปบ่ฟังไผ
ครับ
บางคนก็อู้บ่ฮู้เรื่องบางคนก็มีทิฏฐิมานะก็เกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในใจว่าเอ๊ะอยากจะดับขันธปรินิพพานบ่อยากจะสอนไปละ
อืม ครับ
อ่าโอ้ก็เลยต้องหอนถึง พญาพรหม
ครับ
อ่าเนี่ยพญาพรหมก็เลยลงมาอาราธนาว่ามนุษย์คนเฮานั้นถ้าเปรียบดังดอกบัวมันก็มีเหมือนสี่เหล่า
ครับ
บัวสี่เหล่าคนที่ฉลาดมีความรู้มีกิเลสตัณหาบางก็ยังมีอยู่คนที่ปานกลางก็ยังมีอยู่คนที่พอแนะนำได้ก็ยังมีอยู่คนที่มันลึกมันดื้อมันด้านก็บ่ต้องอู้มันละบ่ต้องไปสั่งไปสอนมันละเหมือนคำโบราณที่เปิ้นบอกไว้ว่าเว้นหมาให้เว้นปอศอกเว้นวอกให้เว้นปอวาเว้นปลาลาให้ไก่แสนโยชน์
ครับ
คนใดที่มันอู้บ่ฮู้เรื่องมันบ่ห้าฟังอย่างก็บ่ต้องอู้มันเหมือนกับบัวที่อยู่ปืนขี้เปอะ
ครับ
มันก็จะเป็นเหยื่อของเต่าของปลาต่อไปมาได้งอกได้เงยขึ้นมาอีกก็มีเมื่อพิจารณาอย่างนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะไปโปรดไผดีเนี่ยก็คิดหาอย่างดาบสสองคนอาลลดาบสกับอุทกะดาบสที่เคยเป็นครูบาอาจารย์เคยสอนกรรมฐานสอนการปฏิบัติจนได้ฌานสี่สมาบัติแปดแต่ว่าทั้งสองท่านนี่ก็ ตายไปเหี่ยก่อนแล้วสิ้นชีวิตไปเกิดเป็นอรูปภพอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าก็บ่สามารถที่จะมาฮับหูพระธรรมเทศนาที่พระองค์จะโปรดได้ก็เลยมาคิดถึงปัญจวัคคีย์ห้า
อืมครับ ครับ อ๋อครับผม
ปัญจวัคคีย์ห้านี่คือไผ่นี่ก็ญาติโยมท่านผู้ชมรายการทุกท่านถ้าหากว่า ญาติโยมได้พอรายการของเราเป็นประจำเนี่ยก็จะมีหลายตอนที่อาตมาภาพได้อู้เกี่ยวกับเรื่องของปัญจวัคคีย์ห้าปัญจวัคคีย์ห้านี่ก็คือคนที่คอยอุปถากอุปถัมภ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคณะที่เปิ้นบำเพ็ญทุกขกิริยามีโกธัญญพราหมณ์เป็นประธาน
ครับผม
มีอยู่ห้าคนด้วยกันโกธัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิเนี่ยห้าคนก็เลยฮ้องว่าปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์ก็แปลว่าผู้มีพวกห้า
อ๋อ
อ่าพอพระพุทธเจ้า ปิกมากินข้าวกินน้ำเนี่ยดูแลมาเป็นหกปีบำเพ็ญทุกขกิริยาพอพระพุทธเจ้ากินข้าวกินน้ำก็เกิด ท้อใจว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าเฮาเนี่ยคงจะมาเอาแต่ละ
ครับ
ปิกมากินข้าวกินน้ำก็เลยละหนีอ่าหนีไป
อืม
อยู่ยังสถานที่อื่น ดังนั้นเวลาพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเขาเอ๊ะเราจะไปสอนใครดีก็นึกถึงปัญจวัคคีย์
ครับ
ก็เลยเดินทางจากต้นศรีมหาโพธิ์ไปยังสารนาถ
ครับ
นะพาราณสีเนี่ยก็เขาก็เคยไปมาแล้ว เคยปาศรัทธาญาติโยมไปมาแล้วจาก ที่ตรัสรู้แล้วก็ไปสารนาถนี่ก็เดินทางโดยรถยนต์นี่ก็โอ้เกือบจะวันค่ำเหมือนกัน
อืมลำบากครับครับผม
หลายชั่วโมงเหมือนกันแล้วก็ถ้าเราย้อนขึ้นไปสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ก็สมัยนั้นก็บ่มีรองเท้าบ่มีเกือกเนาะ
อืม ครับ
ก็เดินตีนเป้าเนี่ยใช้ระยะเวลาไปเป็นระยะเวลาเมินเหมือนกันพอพระพุทธเจ้าไปถึงเนี่ยก็ได้แสดงปฐมเทศนา
ครับ
เนี่ย ปฐมเทศนาที่พระพุทธเจ้าแสดงเป็นครั้งแรกก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเนี่ยก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาขึ้นครั้งแรก
อื ม ครับ
เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันพระธรรมก็ได้จะถือว่าเป็นวันพระสงฆ์ก็ได้เพราะว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยก็ทำให้มีหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคนก็คือท่านโกธัญญพราหมณ์ ได้หูธรรม ได้หูได้หันโดยสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้อู้เอาไว้
อืม
เวลาญาติโยมท่อง บทสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยก็ตอนท้ายๆเขาก็จะมีว่าอัญญาสีวัตโพโกธัญโยอัญญาสีวัตโพโกธัญโยนะ
ครับ
ก็เป็นคำอุทานของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้เปล่งอุทานออกมาด้วยความดีใจเทศครั้งแรกในชีวิตเนี่ยมีคนฟังห้าคน และมีคนฮู้โตยหนึ่งคนก็คือโกฏัญญะ
อืม ครับ
โอ้พระองค์ท่านก็ทรงดีพระทัยดีใจเป็นอย่างยิ่งเปล่งอุทานออกมาอัญญาสิวัตโพโกธัญโยอัญญาสิวัตโพโกธัญโยแปลว่าพระโกฏัญญะรู้แล้วหนอ เนี่ย
อืมครับ
ได้ฮู้ละก็คือเป็นพระโสดาบัน
ครับ
พอเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยโกฏัญญะพราหมณ์ก็ทูลขออุปสมบทเป็นพระสงฆ์ในบวรพุทธศาสนาถือว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกในบวรพุทธศาสนานะญาติโยมท่านผู้ชมรายการทุกท่านถ้ามีคนถามว่าพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาคือใครก็คือโกฏัญญะหรือท่านอัญญาโกฏัญญะ
ครับ
อ่าเนี่ยก็เกิดขึ้นในคราวครั้งนั้นพอท่านอัญญาโกฏัญญะบวชเนี่ยญาติโยมทุกท่านวิธีการบวชในสมัยโบราณก็บัจใจเหมือนบัดเดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นฮ้องว่ายัตติจตุทกรรมก็คือเอาคณะสงฆ์บวชกัน
ครับ ครับผม
แต่สมัยแต่ก่อนนี้พระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ก็ใช้วิธีการบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทานั่นก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประทานการบวชให้คนเดียวพระพุทธองค์ก็จะตรัสว่า
ครับ
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นตุ๊เจ้าละก็ไปเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรอย่างมาครองผ้าก็ถือว่าเป็นตุ๊เจ้าโดยสมบูรณ์
อืม ครับผม
สมัยแต่ก่อนนี่ก็ค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่าพระศาสดาของเฮาอยู่เองเนี่ยเป็นตุ๊เจ้าละพอเป็นตุ๊เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งสอนปัญจวัคคีย์แหมสี่คน
ครับ
ที่เหลืออยู่ได้ ดวงตาหันธรรมแล้วก็อบรมสั่งสอนกรรมฐานจนได้บรรลุพระอรหันตผล
ครับ
อันนี้คือความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชาเราอาจจะบอกว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเทศเป็นกันแรกก็ได้แล้วก็วันนั้นก็มีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาก็ว่าได้เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสามประการ
ครับ ครับ ครับผม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
แต่ก่อนนี้มีพระพุทธกับพระธรรมแต่วันอาสาฬหบูชาเนี่ยหลังจากที่ท่านโกฏัญญะได้หูธรรมเนี่ยก็ทำให้มีพระสงฆ์เกิดขึ้น
ครับ
เป็นวันที่รัตนตรัยครบสามประการอันนี้เป็นวัน
อาสาฬ
อาสาฬหบูชา
ครับผม
อ่าแล้วก็แห่งวันหนึ่งหลังจากวันอาสาฬหบูชาแล้วก็จะเป็นวันเข้าพรรษา
เข้าพรรษาครับ
เข้าพรรษานี่ก็สำคัญ ญาติโยมทุกท่าน เข้าพรรษานี่ก็เป็นวันที่พระสงฆ์สามเณรเนี่ยจะต้องอธิษฐาน จำพรรษาหรือว่าอยู่ประจำวัดใดวัดหนึ่งอาวาสใดอาวาสหนึ่งตลอดไตรมาสสามเดือนบ่ฮื้อไปตังใด
ครับ
คำว่าบ่ฮื้อไปตังใดในที่นี้ก็หมายความว่าบ่ได้หมายความว่าห้ามออกวัดเลยก็ไปได้เมื่อคืนก็ปีกมาจำวัดเดิม
อืม
แต่ถ้าหากว่ามีกิจธุระจำเป็นจริงๆจะไปหลายวันนี่ก็สามารถที่จะไปได้หากกิจธุระจำเป็นที่ไปได้เนี่ยเปิ้นอนุญาตไว้ว่าสมมติว่ามีเพื่อนสหธรรมิกมีตุ๊เจ้าหมู่เดียวกันเนี่ยจะลาสิกขากลางพรรษาไปเพื่อที่จะไปปลอบไปโยนเนี่ยบ่ฮื้อเปิ้นซิกเตอร์เนอร์มันกลางพรรษานี่นะอยู่ต่อไปเรื่อยๆปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆอีกก็สามารถไปได้
ครับ อืม ครับ อืม
อย่างต่อไปนั่นก็คืออ่าเวลาที่ว่าอ่าผู้ที่มีพระคุณบิดรมารดาเนี่ยบัดสบาย
ครับ
ก็ไปเพื่อดูแลบิดรมารดานี่ก็สามารถที่จะไปได้ อย่างต่อไปก็คือเมื่อเกิดภัยพิบัติ
อืม ครับ
อย่างจังหวัดเชียงรายเนาะเกิดภัยพิบัติเนี่ยแผ่นดินไหวเออวัดวาอารามมันถล่มอ่ามันเสียหายนัก
อืมแผ่นดินไหว ครับ
ไปเพื่อที่จะไปช่วยกันซ่อมแซม
อื
ยังถาวรวัตถุต่างๆไปบูรณะฟื้นฟูปฏิสังขรณ์ก็สามารถที่จะไปได้อย่างต่อไปก็คือกิจนิมนต์
ม ครับ
ถ้ามีญาติโยมสาธุชนมานิมนต์ว่าเออนิมนต์หลวงพ่อไปที่หั่นที่นี่ไปทำบุญก็ดีไปฉลองศรัทธาก็ดีสามารถไปได้แต่ห้ามเกินเจ็ดวัน
อืม ครับผม
วันที่เจ็ดก็จะต้องมาจำวัดหรือว่ามานอนที่วัดเดิมที่ตัวเก่าได้อธิษฐานเอาไว้อันนี้เป็นวันเข้าพรรษา
อื ม ครับ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยก็บ่ได้มีพระวินัยให้เข้าพรรษา
ครับผม
ก็มันมีเรื่องเปิ้นฮ้องว่าต้นบัญญัติ เรื่องราวของการบัญญัติให้พระสงฆ์สามเณรเข้าพรรษาก็มีอยู่ว่าครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ในสมัยนั้นเนี่ยก็ตุ๊เจ้าบ่ได้จำพรรษาก็กลางพรรษาก็ยังไปอยู่ฤดูฝนก็ไปจาริกไปธุดงค์จนกระทั่งว่าเออตุ๊เจ้ามันนักสมัยแต่ก่อนตุ๊เจ้าเป็นหมื่นเป็นแสนเวลาธุดงค์เนี่ยก็เจ้าบ้านเดือดร้อนเพราะชาวบ้านทำมาหากินสมัยโบราณนี่ก็ปลูกผักปลูกไม้เนาะปลูกไร่ปลูกสวนปลูกบะเต้าบะแตงอะไรอย่างต่างๆเวลาตุ๊เจ้าเดินผ่านก็ไปย่ำเข้าย่ำกล้าเปิ้นตาย
อืม ครับ อื ม ครับ
และแหนมบปอเนี่ยเวลาฝนตกใหม่แมงมันผ่องแมงเม่าผ่องมดผ่องออกมา
อืม ครับ
ดังนี้ตุ๊เจ้าก็บะตันได้พอเผลอไปเนาะก็ไปย่ำใส่สิงสาราสัตว์